ความสวยและความหอมช่างดึงดูดใจเสียจริงๆค่ะ ดอกกุหลาบถือว่าเป็นดอกไม้ที่สวยงาม เป็นราชินีแห่งดอกไม้เลยก็ว่าได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่รู้จักวิธีการดูแลที่ดี เจ้าต้นดอกกุหลาบอะค่ะ ก็ไม่ออกดอกให้เราได้ชื่นชมเช่นกันนะคะ วันนี้จอยพาไปเที่ยวชมสวนกุหลาบ พี่สาวที่มีใจรักในดอกกุหลาบ พี่คริสมีวิธีการดูแลยังไง จะต้องใส่อะไร ทำยังไงให้ดอกสวยและใหญ่ สีสดสวยงาม ออกดอกได้ตลอดทั้งปี และถ้าหากเราทำเยอะๆอะค่ะ ก็สามารถต่อยอดเป็นอาชีพเสริมได้เลยนะคะ เพราะต้นกล้าดอกกุหลาบขายทุกสายพันธุ์ก็มีราคาที่น่าสนใจเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูและไปเที่ยวชมดอกกุหลาบของพี่คริสด้วยกันเลยนะคะ อันดับแรกของการปลูกดอกกุหลาบนะคะ เราก็ต้องเลือกก่อนว่าเราจะหาสายพันธุ์ไหนมาปลูก ซึ่งพี่คริสอะค่ะ แกก็จะเลือกซื้อทั้งทางอินเทอร์เน็ต และจากฟาร์มกุหลาบแถวเชียงใหม่นะคะ
ที่พี่คิดอะค่ะ เลือกจะนำมาปลูกก็เป็นสายพันธุ์นอกนะคะ สายพันธุ์ของอังกฤษอะค่ะ ดอกก็จะใหญ่แล้วก็สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของเรื่องราคาก็จะแล้วแต่ขนาดอะค่ะ ก็จะมีราคาตั้งแต่ หกร้อย จนถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ แล้วแต่สายพันธุ์ เราก็จะปลูกพันธุ์ไทยก็ได้ค่ะ มันอยู่ที่การดูแลนะคะ พี่คิดแกจะดูแลแบบนี้ค่ะ แกจะใช้ ดินที่ผสมนะคะ มีทั้งอาหาร ธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรองที่มีสารอาหารครบถ้วนนะคะ บำรุงด้วยฮอร์โมน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ บำรุงด้วยมูลไส้เดือนเลยค่ะ โรยทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ รอบๆโคนต้น จะทำให้ต้นดอกกุหลาบตรงนี้ค่ะ มีกิ่งแตกออก ใหม่นะคะ แล้วก็มีใบที่เขียว มีดอกที่ใหญ่ด้วยนะคะ เสริมด้วย ปุ๋ยสูตร สิบหก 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 นะคะ รดน้ำเช้าเย็น ตัดแต่งกิ่งก็ดูค่ะ หากว่ากิ่งไหนเริ่มเล็ก เราก็เริ่มตัดออก ระยะการออกดอก ถึงการโรยดอกของดอกกุหลาบนะคะ ก็จะประมาณ สอง อาทิตย์อะค่ะ วิธีการทำแบบนี้ค่ะ พี่คิดบอกว่าจะทำให้ดอกกุหลาบออกดอกได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งของพี่คริสนะคะ แกบอกว่าการปลูกดอกกุหลาบอะค่ะ ถ้าเราปลูกลงในกระถางอะค่ะ จะดูแลง่ายและดอกกุหลาบจะโตไวกว่าปลูกลงดินนะคะ ใครสนใจที่จะปลูกเพื่อชื่นชมความสวยงามของดอกกุหลาบ หรือว่าใครสนใจที่จะเพาะพันธุ์กิ่งดอกกุหลาบขาย ก็ลองทำดูกันนะคะ วันนี้จอยก็นำวิธีและเคล็ดลับดีๆของพี่คริสที่มีใจรักดอกกุหลาบ และดูแลดอกกุหลาบเหมือนลูกเลยนะคะ แกมีความสุขที่ได้ชื่นชมดอกกุหลาบทุกเช้า สดชื่น ได้ตื่นมาเจอกับสิ่งที่รักนะคะ วันนี้จอยก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อติดตามและเป็นกำลังใจให้จอย เพื่อจะนำเคล็ดลับและเทคนิคดีๆในอินทรีย์สายเขียวมาฝาก วันนี้จะลาไปก่อน สวัสดีค่ะ